แล้วก็แบบว่าวัดกันยังไงดี ถ้า
วัดกันที่ความเร็ว
อยู่ที่ความเร็วเพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยมีเวลา สิบ วิใช่ไหมเราต้องคิดให้ดีแล้วก็กดตอบข้อที่คิดว่าถูกที่สุดแต่ข้อที่
คิดได้ ครับ
ห้า ต้องใช้ความเร็วค่ะ เพราะว่าวัดกันที่ความเร็วด้วย
อ่าตอบ
ต้องถูกและเร็ว
และตอบให้เร็วเพราะมีแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับสำหรับแต่ละรอบหนึ่งคนจะได้ หนึ่งแสนบาทไปอ่า
โอ้ยอยากได้หนึ่งแสนมากอ่ะนี่ถ้า
คือเราดูขี้งกวันนี้เออเพราะคุ้มจริงๆวันนี้เมียผมรอวันนี้เลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันนี้จะต้องได้ของเต็มบ้านแน่นอน และเชื่อว่าเดี๋ยวพอกลับไปดู statement ของบัตรเครดิตข้าพเจ้าจะต้อง
แหมไม่
แน่นอน
ไปมันมันเขาเรียกว่า smart
Smart
ในการแบบว่าช้อปปิ้ง
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบว่าได้ทั้งของ แล้วก็แบบว่าส่วนลดเยอะแยะขนาดนี้เขาแบบว่าช้อปปิ้ง
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบว่าได้ทั้งของ
เออเมียให้แต่ก็ให้ไปเถอะใช่ไหมเท่งเมียให้แต่ก็ให้ไปเถอะใช่ไหมเท่ง
ครับ อะไรของมันเหรอ
อยู่ดีๆก็ตอบ
อยู่ดีๆก็ตอบ
หมดเลยเนี่ย
ระยะมีหนึ่งครั้งนะครับ ในแต่ละข้อมีเวลาในการที่คำตอบได้ สิบ วินาที เพราะฉะนั้นคิดว่าข้อไหนถูกคิดได้แล้วค่อยตอบ แต่สำหรับข้อสุดท้ายครับ จะต้องตอบให้เร็ว นี่คือสำหรับคนทางบ้านด้วยนะครับ ที่ดูไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับถ้าพวกคุณทั้งสามคนมีการเก็บคะแนนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกทำโทษในรอบนี้บอกไปแล้วว่าคุณได้อิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอน
แล้วจริงๆ คนดูทางบ้านเล่นเกมพร้อม ๆ กับเรา บางทีเนี่ยอุ๊ยเมื่อกี้เขาก็ตอบได้ถูกเหมือนกันนะเผื่อข้อไหนแบบเดาไม่ได้อะไม่รู้จะตอบอะไร
ครับ
ลองเชื่อเขาดูไหม
ก็ลอกเขาเลย
ลอกดีไหม
เอออยาก
จะลอกจะลอกทีมไหนก็เลือกนิดนึงนะคะคนดูทางบ้าน
ดูจากสีหน้าว่าใครน่าเชื่อถือ
ดูจากประสบการณ์รอบแรก
อะไร อย่าลืมนะวันนี้การช้อปปิ้งคุ้มมากนะครับ สินค้าเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทนะครับ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากได้อะไรนะครับ รีบช้อปปิ้งกันที่ Shopee ได้เลยนะครับอ่ะมีเวลา สามสิบวิพวกคุณวอร์มร่างกายวอร์มสมองกันได้เลยครับ ก่อนที่ผมจะถามคำถามทั้งหมด ห้าข้อนี้
พร้อมมากพร้อมมาก
ทุกคนพร้อม พี่หม่ำพร้อมไหมครับ
พร้อมเยอะเยอะมาก
พี่เท่งก็พร้อม พี่โหนงก็พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวให้ดี
อย่างที่บอก
ครับ
การทำโทษ
การทำโทษอิ่มหนำสำราญ
โอ้พี่เท่งกำลังหิวเลย
ยอม
เอาละนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ เราจะเล่นไปพร้อมๆกับคนทางบ้านเลยนะฮะ และนี่คือช่วง Shopee Quiz ตอบได้ให้เลย เริ่มเลยนะครับ เราจะได้มีเวลาในการทำโทษกันนานๆคำถามข้อที่หนึ่งครับ แอปพลิเคชัน Shopee สะกดภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคำตอบที่หนึ่งครับ S H O P E E คำตอบที่สองครับ S H O P I E คำตอบที่สามครับ S H O P P E ตอบครับ
โอ้เก่งมากคุณเท่ง
Very good
เป็นไงครับ
พี่หม่ำนะคะ ตอบข้อหนึ่งพี่เท่งก็ตอบข้อหนึ่งพี่โหน่งก็ตอบข้อหนึ่งเช่นเดียวกัน
ตอบเหมือนกันหมดเลย แต่ข้อนี้สำหรับพวกเราทุกคนน่ะคือง่าย
ต้องตอบได้
เห็นอยู่
ต้องตอบได้อยู่แล้ว
เห็นอยู่ฮะ
คนดูทางบ้านก็น่าจะตอบได้แล้วนะ
ติดตาเลย
ชื่อนี้คือแบบลืมตามมาเวลาช้อปปิ้งต้องชื่อนี้
ครับผม
แรกเลย
หลับตาก็ตอบได้บอกเลย
ของถูกของดีเอางี้ดีกว่านะครับคนทางบ้านนะครับต้องตอบถูกให้ครบห้าข้อและเร็วที่สุดนะครับและในรอบนี้จะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้เงินรางวัล หนึ่งแสนบาทจาก Shopee สำหรับช่วงนี้นะครับ
หวังว่าจะตอบเหมือนกันเนาะ
ผมว่าข้อนี้ง่ายยังไม่น่ามีใครผิดเดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มดีกรีความยาก
ขอยากๆหน่อยได้เปล่า
อ่า
หน่อยได้เปล่า
เมื่อกี้ก็พูดแล้วเรา
แล้วก็ท้าทายแบบเนี้ย
ท้าทายเก่ง
เราก็โดน
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
นี่เวลาโดนโดนด้วยกันนะ
อ้าวเหรอ
คราวนี้โดนด้วยนะครับขออนุญาตเฉลยนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ S H O P E E คำตอบข้อที่หนึ่งถูกต้อง
เห็นไหม
แฟนพันธุ์แท้ ต้องตอบถูก
ตอบถูกแล้วได้คะแนนนะครับทุกคนเลยนะฮะไปต่อเลยนะครับคำถามข้อที่สองครับ ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับจากตัวเลือกดังต่อไปนี้ประเทศใดไม่มีทางออกสู่ทะเล คำตอบที่หนึ่งครับเวียดนาม คำตอบที่สองครับกัมพูชาคำตอบที่สามลาวตอบครับ เอาแล้วเรื่องภูมิศาสตร์แล้ว
ชี้เลยตอบได้
โอ้นี่มั่นใจมั่นใจ
พี่หม่ำ พี่หม่ำมั่นใจมากข้อสามพี่โหน่งก็ตอบข้อสาม
อุ้ยทำไมมั่นใจขนาดนี้ครับพี่หม่ำ
ผมไปเที่ยวที่สปปลาวบ่อยครับที่นั่นเขาน่ารักและผมไม่เคยเห็นทะเลครับผม
อ๋อ นี่
ยอดพี่เท่งครับอันนี้คือลอกพี่หม่ำเปล่า
ผมไปที่เมืองจีนมาครับผม
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไร
คะ
เพื่อนผมคนจีนเขาเคยมาเที่ยวลาวเขาก็เคยบอกครับผม
อันนี้คือคำตอบที่เพื่อนบอกมาพี่โหน่งแล้วครับ
อ๋อพอดีผมเอ๊ะจะกดข้อไหนดีวะเพราะเอิญตาผมเหลื่อม
ไม่ใช่สิเราคิดกันเมื่อกี้
เรามีความรู้
เราคิดกันหูอะไรเนี่ย เราคิดกันเรากดข้อสาม
ความรู้นี่คือเกี่ยวกับความรู้นะมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
หลากหลาย
เออนี่เป็นการแจกรางวัลแต่เราต้องแลกมาซึ่งความรู้เช่นกัน
คนดูทางบ้านถ้าสมมติแบบไม่รู้จะตอบอะไรดีลองเชื่อเขาดูไหม
ตอนนี้ก็เชื่อได้หมดเลยเพราะนี่
เขาตอบข้อเดียวกัน
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือประเทศ ลาวครับถูกต้อง
เก่งมาก
ถูกหมดเลยครับ
เอายากกว่านี้ไหมเอายากกว่านี้
ผมกลัวแค่แค่ข้อสองข้อของผมผมก็จะไม่ผิดข้อสี่ข้อห้านี่แหละ
ไปต่อเลยครับคำถามข้อที่สามครับฟังให้ดีนะครับ
กลัวจัง
ข้อใดต่อไปนี้มีมูลค่าสูงที่สุดอ้างอิงจากอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันนี้
ข้อหนึ่ง หนึ่งยูโร ข้อสอง หนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ข้อสาม หนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงตอบครับ อัตราแลกเปลี่ยนแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้ตอบไม่เหมือนกันนะคะพี่หม่ำตอบข้อสามพี่เท่งตอบข้อสามพี่โหน่งตอบข้อหนึ่งนั่นก็คือยูโรเอ๊ะยูโรหรือว่าปอนด์
คนเดียว
ปอนด์ครับ
อัตราอัตราการแลกเปลี่ยนไม่รู้อันไหนสูงสุด
เอางี้คือผมต้องผมก็ไม่ค่อยไปต่างประเทศครับยูโรครับพี่หม่ำยูโรเขาใช้ที่ประเทศอะไรครับ
ยูโรใช้ที่ยุโรปทั้งหมดยกเว้น อังกฤษ
โอ้โหเพราะอังกฤษใช้อะไรคะ
ใช้ปอน
เออเดี๋ยวนั่นชื่อเพื่อนเหรอคะ
ปอน
ไอ้ปอนเหรอคะ
ครับผม
พี่แท่งล่ะคะทำไมถึงตอบข้อสาม
อ๋อผมผมไม่ได้ตอบครับแพทตอบครับผมแพทเขาถามตอบไปดิ
ให้เป็นคนเลือก
แพทเขาถาม
ผมตอบชัดเจนนะครับ
อะไรฮะ
ผมตอบชัดเจนนะครับ
ชัดเจนค่ะ
ยุโรปใช้ยูโรทั้งหมดเลยยกเว้นอังกฤษครับ
ครับผม
ปอนด์ปอนด์น่าจะเป็นค่าเงินที่สูงที่สุดค่ะ
อ่าเฉลยครับคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ สาม ครับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงครับ
นั่นไง
พี่มังถูกพี่แท่งถูกแต่
ผมคิดอยู่แล้วผมจะมาผิดเนี่ยพวกข้อหลังๆเนี่ย
โดนอีกแล้วนะ
พูดนะ
เอาอีก
ตอนนี้มีคะแนนแตกต่างกันค่ะพี่หน่งตามอยู่
แล้วนะ
ข้อนี้เขาต้องตอบผิดแน่คุณหน่งเพราะเครียดมาจากทางบ้านเรื่องเงินด้วย
สองครับคำถามข้อที่ สี่ ครับ ข้อนี้เริ่มยากแล้ว ถามว่า รัมมนาเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีใด
อ่า
หนึ่ง การดีด สอง การตี สาม การสีตอบครับ
เอาเลยรัมมนา
ลำพนาและกองลำตัด
โอ้ยแต่นี่ข้อนี้ตอบถูกตอบเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย มันคืออะไร
ก็ตอบข้อสองพี่แท่งก็ตอบข้อสอง
มันคืออะไรให้พี่แท่งตอบแล้วกันรัมมนามันคืออะไรฮะ
ปะใบเซไงโอละเฮ
เป็นกองจังหวะ
เอ้าเอ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มันคืออะไรคะ
เนี่ย
กองลำมนา
เนี่ยลามานานี่เนี่ยจังหวะแล้ว
ต้องตีแบบนี้
เฮ้เอ๊ะ
ปะใบเซโอละเฮโอละชา
เฮ้ยเฮ้ย
โอละชา นานชอบปีที นานชอบปีที วันนี้ชอบปีกัน
คนทำบ้านไม่รู้ตอบถูกหรือเปล่านะครับและคำตอบที่ถูกต้องคือการตีข้อสองถูกต้อง
เก่งมากคุณพี่
ถูกหมดเลยครับไอซ์ครับ
แต่ตอนนี้นะคะพี่หม่ำนะคะมีสี่คะแนนพี่เท่งก็มีสี่คะแนนพี่โหน่งค่ะมีสามคะแนนอยู่
และนี่คือคำถามข้อตัดสินข้อที่ ห้า ครับ เป็นความรู้เช่นกันคำถามข้อนี้ถามว่า ตำบลในข้อใดมีอยู่จริง ข้อหนึ่งครับตำบลบางที ข้อที่สองครับตำบลบางครั้ง ข้อที่สามครับตำบลบางวัน ตอบครับ
อันนี้เนี่ย
บางทีบางครั้ง
และบางวัน อันไหนมีอยู่จริง
มีอยู่จริงนะ
เออ
เคยเคยคุณ
ตำบลบางทีก่อนบางทีที่ตอบข้อหนึ่งมา
บางที
มันคือที่ไหน
ไม่รู้แต่ว่า
บางคนทีมี
บางคนทีมี
บางคนที
มี
ใครอะใครอะพี่ใครต้องมี
บางคนที
บางคนที
ไม่ใช่
แต่บางครั้งใช่บางวันก็ไม่น่าใช่ บางทีอาจจะได้
อันไหนมีอยู่จริง
อ๋อ ก็คือพี่โหน่งกับพี่เท่งเนี่ยเลือกบางทีคิดว่าถูกแต่พี่หม่ำแตกต่างอยู่คนเดียวเลยอ่ะบางวัน
เออ
บางวันเนี่ย
บางวันคือที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นะ คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะต้องถูกทำโทษนะครับ และสำหรับคนทางบ้านนะครับ ข้อนี้จะต้องตอบให้ถูกและตอบให้เร็วด้วย เพราะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับที่ได้รับรางวัลจาก Shopee มูลค่า หนึ่งแสนบาทนะครับ
แป๊บเดียว
ฮะ
ตำบลบางวัน แล้วบางวันมันมันเป็นอะไรเป็นจังหวัดเป็นอำเภอ
เป็นตำบลไง
เอาก็
มันอยู่ไหน
แน่
มันก็อ้าวไม่รู้ฟังเฉลยนะครับตำบลที่มีอยู่จริงคือตำบล
บางนา
บางวันครับอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาข้อสามถูกต้อง
เออ บางทีบางทีมั่วๆก็ได้ผลเลย
เอ้าใครถูกทำโทษ
นะคะมีห้าคะแนนพี่แท่งและพี่และแพทนะคะมีสี่คะแนนพี่นงกับเกรซมีสามคะแนนเพราะฉะนั้นพี่นงกับเกรซโดนทำโทษค่ะ